สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปอ Ideasolar Shop กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้านะคะ แต่จะมารีวิวการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าไฟนะคะ วันนี้หน้างานของเราอยู่กันที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการจ้า ก่อนอื่นปอต้องกราบขอบพระคุณพี่ยุทธมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจให้ปอ Ideasolar Shop และทีมงานของ อีควานิกนะคะ ได้เข้ามาให้บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ on grid ลดค่าไฟนะคะ วันนี้เราติดตั้งกันเป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์ ห้า กิโลวัตต์ค่ะ ของยี่ห้อ ไอ เอ็น วี ที สำหรับไฟ หนึ่ง เฟสนะคะ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด สามร้อยสามสิบห้า วัตต์ โพลียี่ห้อ Risen จำนวน สิบหก แผงจ้า ค่ะ และอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ที่เราติดตั้งกันนะคะ สามารถลดค่าไฟต่อเดือนนะคะ ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทเลยค่ะ ช่วงนี้เราอยู่บ้านกันเยอะขึ้นมากขึ้น แล้วก็ค่าไฟก็มากขึ้นตามไปด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะลดต้องการที่จะลดค่าไฟนะคะ ก็สามารถติดต่อปอเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ Ideasolar Shop ค่ะ สาขาสมุทรสาครกระทุ่มแบน ติดต่อปอ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง เก้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง ค่ะ ส่วนสาขาลำพูนนะคะ โซนภาคเหนือนะคะ ติดต่อคุณก๊อฟและน้องแอดมินส้มไปได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง แปด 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 สอง เจ็ด สาม แปด ค่ะ เราทั้งสองสาขายินดีให้บริการมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ทุกชนิด หรือเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า การติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้ารวมไปถึงสายชาร์จรถไฟฟ้า หัวแปลงสายชาร์จนะคะ เราทั้งสองสาขาก็คอยให้บริการมีไว้คอยให้บริการพร้อมจำหน่ายนะคะ ลูกค้าใกล้สาขาไหนก็สามารถเข้าไปติดต่อได้เลยนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรีวิวนะคะ ที่ปอขอนำเสนอในวันนี้นะคะ ท่านใดต้องการลดค่าไฟติดต่อปอมาได้เลยนะคะด่วนด่วนด่วนจ้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามปอไว้นะคะ ทางช่อง YouTube Channel ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดรีวิวดีๆ สาระดีๆ ข้อมูลดีๆนะคะ กดไลค์กดติดตามปอไว้นะคะ วันนี้ปอก็กราบขอบพระคุณและขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าปอจะมารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย